โอ้ยวันนี้มาดู Breaking Dawn Part 1 ครับไม่อยากให้จบเลยฮะ อยากให้แบบมันรวม part ไปเลยอ่ะเพราะรู้สึกว่ามันค้างๆคาๆครับคือจริงๆ ส่วนตัวไม่ได้อ่านหนังสือครับ ก็คือน่าจะทำให้รู้สึกอินแล้วก็สนุกไปกับหนัง มากพอสมควร เพราะว่าคือเราไม่ต้องเอาหนังไปเปรียบเทียบกับหนังสืออะฮะบางคนอาจจะอ่านหนังสือมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยหนังมันเป็นอย่างนี้หนังสือเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ติดตามดูหนังมาตั้งแต่ภาคแรกอะครับแล้วคือบรรยากาศ กับความโรแมนติกมันยังอยู่แน่นอนใครที่แบบว่าเป็นวัยรุ่นแล้วอยากจะมาดูเอ็ดเวิร์ดหรือว่ามาดูเจคอบหรือมาดูเบลล่าแต่ว่ามันอาจจะมีความดราม่าเพิ่มขึ้น แล้วก็มีความแบบแอบ thriller นิดหน่อยนะฮะซึ่งก็มันก็เป็นแนวของมันอยู่แล้วอ่ะเนาะแล้วก็ทำให้น่าติดตามมากนะครับ อยากให้วัยรุ่นมาดูกัน เพราะมัน มีสิ่งที่สอนใจวัยรุ่นอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าป้องกันก็จะไม่เกิดเรื่องนี้ครับ <laughs> จริงๆนะ แต่ว่าอยากดูเหมือนกันว่าภาคต่อไปอ่ะภาคมันน่าจะเป็นภาคสุดท้ายใช่ไหมภาคสุดท้ายจะเป็นยังไง แล้วก็คนที่ชอบเพลงครับเหมือนเดิมครับ หนัง Twilight แบบเพลง Soundtrack ดีมาก ตั้งแต่ภาคแรกครับ ควรจะไปซื้อ Soundtrack มาฟังด้วยฮะ ก็มาดูกันเยอะๆนะ แล้วก็อย่าลืม part 2ด้วยครับ คือ part เนี้ยคือเราจะเห็นความ น่ารักของครอบครัวเบลล่าครับ คือที่มีแม่มาด้วยมีพ่อคือเหมือนเบลล่ากับพ่อจะไม่ค่อยแสดงความรักต่อกันเท่าไหร่แต่ว่า part เนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็นงานแต่งงาน แล้วเราก็เห็นครอบครัวของตัวเอ็ดเวิร์ดด้วย และครอบครัวของเจคอบด้วยคือมันเป็นเรื่องครอบครัวนะ เรื่องเนี้ยเหมือนกับคือเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อทำให้ครอบครัวเราคนในครอบครัวมีความสุขนะฮะแล้วก็คือมันทำแล้วทำเอ้ยพอดูแล้วเราทำให้เราแบบ กลับมานึกอะว่าจริงๆ ถ้าหลุดออกมาจากหนังนิดนึงอะหมาป่ายังรักครอบครัวแวมไพร์ยังรักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนเราจะไม่รักครอบครัวเลยเหรอประมาณเนี้ยครับ แล้วก็สิ่งที่ รู้สึกกินใจอีกอย่างหนึ่ง คือมันจะมีจุดเปลี่ยนของเจคอบอันนึงครับ ที่ทำให้เขา soft ลง แล้วชอบมาก แล้วตัวแสดงใหม่อันเนี้ยน่ารักมาก ต้องไปดูต้องดูฮะ